ศาสตร์
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนักวิชาการค่ะ
รองศาสตราจารย์นภาลัยสุวรรณธาดานักวิชาการอิสระนะครับรองศาสตราจารย์ดรชัยวัฒน์คงสมจากสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับรองศาสตราจารย์ดรบุญทิพย์สิริธรังศรีนะครับจากสุโขทัยธรรมาธิราชรองศาสตราจารย์ดรสมโพธิลติโอรานนะครับสุโขทัยธรรมาธิราชและอาจารย์ลำเจียกโนรีวงศ์จากสุโขทัยธรรมาธิราชเช่นกันครับ
ค่ะ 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 ค่ะอาจารย์ค่ะต้องยืนตรงนี้ค่ะอาจารย์เชิญข้างหลังเลยค่ะเชิญข้างหลังเลยค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะขยับมาข้างหลังเลยค่ะ
ครับพ่อแม่
เชิญอาจารย์ค่ะ
พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ เมื่อเช้าวันนี้เนี่ยนะครับ เวลาประมาณ 10 โมงเช้าเนี่ย มีกลุ่มนักวิชาการนะครับ จากหลายมหาวิทยาลัย หลายสถาบันการศึกษา ได้ออกแถลงการ แล้วก็แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นำโดย ท่านอาจารย์บรรเจิดสิงหเนตินะครับ และคณาจารย์อีกจำนวนมากช่วยปรบมือให้คณาจารย์ชุดนั้นด้วยครับ ผมติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็คณาจารย์ที่มาในช่วงค่ำตอนนี้เนี่ย ไม่มีโอกาสได้ไปร่วมแถลงข่าวด้วย ก็เลยเป็นภารกิจว่า ให้มาทำหน้าที่ เล่าถึงเนื้อหา ของแถลงการ ที่ได้ แถลงกับผู้สื่อข่าวไปแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับเมื่อ2 วันที่แล้วที่ผมมาเล่าให้ พวกเราฟังนะครับว่าทำไม บรรดานักวิชาการเนี่ยจึง มาร่วมทำงานกับการเคลื่อนไหว ของเวทีนี้ จำได้ไหมครับว่าตอนนั้นเนี่ยผมใช้คำว่าเราต้องช่วยกันเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเพื่อไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ ชัดเจนหรือยังครับว่าเปลี่ยนแปลงประเทศไทย คือการขจัดระบอบทักษิณใช่ไหมครับ เราสามารถจะพาคนมา ในกรุงเทพมหานคร1 ล้านคนเพื่อมากดดัน เพื่อนำไปสู่มาตรการ4 มาตรการที่คุณสุเทพพูดถึงเมื่อกี้ได้ไหมครับ1 ล้านคนในกรุงเทพมหานคร อีกหลายล้านคนจากต่างจังหวัดใช่ไหมครับทำได้ไหมครับ ภาระหน้าที่ของพวกเราเนี่ยนะครับ พวกเรามีหน้าที่ที่จะคิดว่า ถ้าเปลี่ยนแปลงโดยขจัดระบอบทักษิณไปแล้วเนี่ย การปฏิรูปประเทศไทยเนี่ย เนื้อหาควรจะเป็นอย่างไร แต่ว่าสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยนะครับซึ่งผมจะมาอธิบายสั้นๆวันนี้ คงจะไม่ลงรายละเอียดแต่ว่าจะเป็นกรอบของการปฏิรูปประเทศไทย ว่าถ้าเราล้มระบอบทักษิณไปแล้วเนี่ย เราจะปฏิรูปในเรื่องอะไรบ้าง เรามีเนื้อหาของการปฏิรูปอยู่4เรื่องนะครับ เรื่องแรกที่เป็นเรื่องเร่งด่วนและต้องทำทันทีเลยคือเรื่องของการปฏิรูปการเมือง เราต้องช่วยกันทำให้การเมือง ปลอดจากการครอบงำของทุน ที่เข้ามา ครอบงำพรรคการเมืองแล้วบริหารพรรคการเมืองเสมือนเป็นบริษัท แล้วทำให้บรรดาสส ซึ่งควรจะเป็นตัวแทนของประชาชนกลายเป็นพนักงานของบริษัทไปแล้ว แล้วไปแอบออกกฎหมายตอนตี 3 ตี 4ให้พวกเราต้องมาชุมนุมประท้วงกันใช่ไหมครับ กฎหมายนิรโทษกรรมที่ทำให้เราออกมาชุมนุมประท้วงกัน อย่างพร้อมเพรียงเนี่ยมันเป็นเพียงแค่อาการของฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ พวกเราคนไทยทนไม่ได้ใช่ไหมครับ เราคงไม่เปิดโอกาสให้เขามีฟางเส้นต่อไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องล้มระบอบทักษิณก่อนใช่ไหมครับล้มไม่ล้มครับ แล้วเราจึงจะปฏิรูปการเมืองให้ปลอดจากการครอบงำของทุนได้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นกรอบของการปฏิรูป ในประการแรกคือการปฏิรูปการเมือง การปฏิรูปในประการที่สอง เป็นเรื่องของการปฏิรูปเศรษฐกิจ เราต้องช่วยกันทำให้ระบอบเศรษฐกิจเนี่ย มันเป็นระบอบเศรษฐกิจที่ นำไปสู่ การมี คุณภาพชีวิตที่ดีของพวกเราใช่ไหมครับต้องเป็นเรื่องปากท้องของพวกเราใช่ไหมครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของทุนผูกขาดขนาดใหญ่ที่เข้ามากอบโกยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นระบบเศรษฐกิจของเราเนี่ย รัฐไม่ควรจะลงไปแทรกแซงกลไกตลาดเหมือนที่รัฐบาลนี้กำลังแทรกแซงกลไกตลาดเรื่องข้าวใช่ไหมครับ อันนี้เป็นการปฏิรูปในประการที่สองนะครับ เราจะร่วมกันปฏิรูปเศรษฐกิจไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะไปร่วมมือกันปฏิรูปเศรษฐกิจได้ เราต้องไป บอยคอต สินค้าของทุนที่เข้ามาครอบงำการเมืองใช่ไหมครับ ในประการที่3เนี่ยนะครับ เราต้องไปสู่การปฏิรูปในทางสังคมซึ่งมีรายละเอียดเยอะเลยครับ แต่ว่าเราไม่ประสงค์จะนำเสนอรายละเอียดณช่วงเวลานี้เพราะ เราคิดว่า หลายคนที่พูดถึงการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ย อาจจะใช้คำคำเดียวกันแต่มีรายละเอียดเนื้อหาที่ต่างกันถ้าเรานำเสนอในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมเนี่ย จะกลายเป็นว่าเรามาโต้แย้งกันเอง แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยนะครับ เรื่องของสังคมเนี่ย เราต้องทำให้เรามีสังคมที่เป็นธรรม เท่าเทียม ระบบการศึกษาทั่วถึง ระบบการสาธารณสุขดีแล้วก็เข้าถึงง่ายใช่ไหมครับ สวัสดิการที่พวกเราควรได้ใช่ไหมครับ ต้องไม่มีคำว่าสองมาตรฐานมาพูดใน ทางการเมืองอีกต่อไปนะครับใช่ไหมครับ ประการที่3ครับ การเมืองที่ถูกครอบงำด้วยทุน ระวางฐานเสียงครอบงำระบบการเลือกตั้ง พอเขาเข้ามามีอำนาจรัฐแล้วเนี่ย เขาเข้ามาครอบงำระบบราชการ ตอนนี้ระบบราชการอ่อนแรงไปหมดเลยใช่ไหมครับ กรณีของคุณธาริต เป็นอาการอ่อนเปี้ยของข้าราชการที่ควรจะทำงานแบบมืออาชีพใช่ไหมครับ แล้วการเมืองที่ครอบงำโดยทุนเนี่ย กำลังเข้าลุกคืบเข้ามาสู่การครอบงำกระบวนการยุติธรรม เรายอมได้ไหมครับ อันนี้เป็น4ด้านของการปฏิรูปประเทศไทยปฏิรูปการเมืองเอาไหมครับ ปฏิรูปเศรษฐกิจเอาไหมครับ ปฏิรูปสังคมเอาไหมครับ ปฏิรูประบบราชการและกระบวนการยุติธรรมเอาไหมครับ แต่ โครงสร้างที่จะดูแลรับผิดชอบการปฏิรูปเหล่านี้ เพื่อให้ไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยเพื่อตอบสนอง ภาคประชาสังคม ไม่ใช่ตอบสนองชนชั้นนำในระบบการปกครองในปัจจุบัน ควรจะดำเนินการโดยโครงสร้าง ที่อยู่ในมือของภาคประชาชนใช่ไหมครับ แล้วโครงสร้างที่อยู่ในมือภาคประชาชนจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อ เราต้องล้มระบอบทักษิณก่อนใช่ไหมครับ ชัดเจนนะครับว่าเปลี่ยนแปลงคือล้มล้างระบอบทักษิณแล้วจึงจะนำไปสู่การปฏิรูปประเทศได้ ถ้าเห็นด้วยยกนกหวีดขึ้นมาเป่าหน่อยนะครับ
เป่านกหวีดหน่อยค่ะ ดังๆเลยค่ะดังๆเลยสุดลมหายใจสุดใจขาดดิ้นและต่อสู้กับมันสุดลิ่มทิ่มประตูค่ะ
ผมจะ มอบไมค์ให้ ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์คงสมนะครับมาขยายความ ท่านมาจาก มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ชัยวัฒน์เลยครับขอบคุณมากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะสำหรับท่านแรกนะคะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง สู้ไม่สู้ ปฏิรูปประเทศเอาไหมครับ เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเป็นประเทศไทยที่ดีกว่านี้เอาไหมครับ นะครับผมก็คิดว่าพวกท่านก็คงจะเบื่อ วงจรอุบาทวงจรของการเมืองนะครับที่เมื่อถึงรอบที่จะมีการเลือกตั้ง ก็จะมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับเมื่อซื้อสิทธิ์ขายเสียงแล้ว ก็ ชนะนะครับ เพื่อที่จะมากุมอำนาจรัฐนะครับ แล้วสสที่มาบริหารประเทศหรือสสที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎร แทนที่จะทำตัวเป็น ปากเสียงให้กับพี่น้องประชาชน กับทำตัวเป็นขี้ข้าทรราชแบบนี้เอาไหมครับ มันลักหลับเราตอนตี 3 ตี 4แบบนี้เอาไหมครับ แล้วเรายังได้ นายก โง่โง่อีกต่างหากครับ ภาษาไทยง่ายๆก็อ่านไม่ได้ มีอย่างที่ไหนคอนกรีดมีที่ไหนบ้างครับ มีที่ประเทศไทยที่เดียวละครับคอนกรีดอะนะครับ แล้ว พวกสสเหล่านี้รัฐบาลทรราช เมื่อได้อำนาจรัฐมาแล้ว มันก็โกงกินทำโครงการประชานิยม ให้พวกเรา ติดกับประชานิยมแล้วยังโกงกินทุจริต ให้ประเทศชาติเราเหลือแต่ซี่โครงครับ แบบนี้เราจะยอมไหมครับ เราไม่ยอมเด็ดขาด แล้วที่สำคัญครับ เมื่อมันโกงกินจนอิ่มหนำสำราญแล้ว มันก็บอกว่างั้นเราไปเลือกตั้งกันใหม่ แล้วมันก็ซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันมาอีก มาโกงอำนาจรัฐอีกมาโกงกินอีก วงจรอุบาทแบบนี้เราจะยอมไม่มีต่อไปไหมครับ ผมคิดว่าพี่น้องทุกคน ก็คงจะอึดอัดใจเหมือนผมนะครับไม่งั้นเราจะมารวมกันเป็นหมื่นเป็นแสนตรงนี้แหละครับ หนทางสุดท้ายที่เราจะเอาประเทศของเราคืนมานำมาสู่ระบบประชาธิปไตย ที่ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขประชาชนน่าชื่นแต่ไม่อกตรมนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องปฏิรูปประเทศใช่ไหมครับ ปฏิรูปประเทศปฏิรูปประเทศปฏิรูปประเทศ นำการเปลี่ยนแปลงสู่ประเทศที่ดียิ่งขึ้น แต่ก่อนอื่นนะครับ เรากำลังฝันนะครับว่าเราจะได้ปฏิรูปประเทศ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก่อนเลย ก็คือ โค่นระบอบทักษิณ ถ้าเราไม่โค่นระบอบทักษิณเนี่ย เราจะได้ปฏิรูปประเทศไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ปล่อยให้นักวิชาการเขาคิดไปเรื่องปฏิรูปประเทศตอนนี้เราเอาอันดับแรกก่อนเลย โค่นล้มระบอบทักษิณ ทักษิณ ติดคุกกับพี่น้อง แต่ยิ่งลักษณ์
ออกไป
ออกไป ออกไป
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 นะครับเราคงรู้กันแล้วนะครับว่าเราต้องทำอะไรก่อน แต่วันนี้นี่ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับพี่น้องประชาคมมสทและคณาจารย์จากนิด้านะครับ วันนี้เรามีบทกลอนมาให้กับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะโค่นล้มระบอบทักษิณ แล้วเรายังมีรายชื่อนะครับบุคลากรมสทที่ร่วมลงชื่อต่อต้านพรบนิรโทษกรรม สุดซอยนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเรียนเชิญ รองศาสตราจารย์ นภาลัยสุวรรณธาดา มาขับกล่อมบทกลอนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคนสำหรับผมสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ค่ะ และขอเรียนเชิญอาจารย์อีกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ดิฉันนะอายุ70แล้ว ยังสู้สู้80สู้ไหมคะ สู้70สู้ไหมคะ60สู้ไหมคะ สู้50สู้ไหมคะ15สู้ไหมคะ10ขวบสู้ไหมคะสู้สู้โอเค เดี๋ยวจะอ่านกลอนให้ฟังนะคะ กลอนนี้ชื่อว่าออกมา จงออกมา ดูแล้วตามท้องถนนนี่ อาจจะเป็นล้านคน แต่ยังไม่พอต้องออกมา65ล้านคน ฟังนะคะ จะอ่าน2ชิ้น ชิ้นแรกนี่เป็นกลอนใหม่ อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นกลอนที่พี่น้องรู้จักกันดี แล้วพี่น้องจะช่วยกันต่อกลอนของดิฉันนะคะ ฟังชิ้นแรกก่อน ชื่อว่าออกมาจงออกมานะคะ ออกมา จงออกมา คลื่นมหาประชาชน เดือนพฤศจิกายน ไทยทุกคนจงออกมา ผีเสื้อ ขยับปีก บินสู่ซีกอหิงสาอหิงสาใช่ไหมคะ เราไม่มีการใช้อาวุธอะไรเลยนะคะ ผีเสื้อขยับปีกบินสู่ซีกอหิงสา พึบพับพึบพับมามามืดฟ้ามามัวดิน วันนี้ดิฉันมารถมอเตอร์ไซค์ค่ะ นั่งมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกของชีวิต มาป้องประคองชาติ อย่าเป็นทาสพวกทัก มาป้องประคองชาติอย่าเป็นทาสพวก มาป้องประคองชาติอย่าเป็นทาสพวก ขับไล่ตระกูล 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 และพวกหมิ่นสถาบัน มาสร้างประวัติศาสตร์คนรักชาติและรักกัน สีใด เคยแปรผันก็จงหันมาร่วมใจสีอะไรไม่เกี่ยง เมื่อวันที่11เมื่อวันที่11เดือน11นะคะ เหตุการณ์เขาพระวิหาร11เดือน11ไทยต้องเช็ดน้ำตาไทย โจรปล้นแผ่นดินไปใครเล่าใครไส้ศึกมาร ใครเล่าใครไส้ศึกมาร รู้ชื่ออยู่แล้ว มาเถิดมาช่วยชาติ ทุกท่านมาแล้วนะคะมาเถิดมาช่วยชาติมาประกาศความกล้าหาญกล้าหาญไหมคะกล้าหาญทุกคนกล้าหาญนะคะ จับกุมพวกสาทานมาขึ้นศาลประชาชน จับกุมพวกสาทานมาขึ้นศาลประชาชนของพวกท่านค่ะ ปฏิรูปประเทศไทย ปฏิรูปประเทศไทย ร่วมแก้ไข ความช่อฉน อำนาจรัฐเล่กลหรือสู้คนทั้งแผ่นดิน อำนาจรัฐเล่กลหรือสู้คนทั้งแผ่นดินนะคะนี่เป็นชิ้นใหม่นะคะมีชิ้นเก่าชิ้นหนึ่งเขียนตั้งแต่ดิฉันยังเป็นนางสาว อายุประมาณ20 กว่าๆดิฉันอ่านกลอนชิ้นนี้ครั้งสุดท้ายที่ถนนราชดำเนินตอนนั้นเสื้อแดงเต็มถนนค่ะ แต่ดิฉันอยู่ที่โรงแรมที่ตรงใกล้ๆสนามหลวงนะคะเขาเชิญมาอ่านกลอนนะคะกลอนชิ้นนี้คิดว่าพวกท่านคงจะรู้จักและบทสุดท้ายดิฉันจะให้ท่านเป็นคนพูดกลอนของดิฉันฟังดีๆนะคะดิฉันไม่ค่อยได้อ่านชิ้นนี้นะคะเพราะว่าอ่านทีไรมันมีเรื่องทุกที นะคะฟังดีๆนะคะกลอนชิ้นนี้ชื่อว่าเพลงชาติ ธงชาติไทยไกวกวัด สะบัดพลิ้ว แลริ้วริ้วสลับงามเป็นสามสีโบกธงชาติค่ะ ผ้าผืนน้อย บางเบา เพียงเท่านี้ แต่เป็นที่รวมชีวิตและจิตใจ เรานึกตอนนักเรียนร้องเพลงชาตินะคะ ชนรุ่นเยาว์ยืนเรียบระเบียบแถว ดวงตาแน่วนิ่งตรงธงสวัย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อ ฟังคราวใดเลือดซ่านพล่านทั้งสวงพื้นแผ่นดินถิ่นนี้ที่พำนักเราแสนรักและแสนจะแหนหวง แผ่นดินไทยไทยต้องครองทั้งปวงชีพไม่ล่วงใครอย่าล้ำมาย่ำยีเขมรก็ไม่ยอมค่ะ หนึ่งตารางกิโลเมตรก็ไม่ยอม เธอร้องเพลงชาติไทยมั่นใจเหลือพลีชีพเพื่อชาติที่รักทรงศักดิ์ศรีเพลงกระหึ่มก้องฟ้าก้องทาตรีแม้ไพรีได้ฟังยังถอนใจ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งไทยร้าวใจเหลือคือเลือดเนื้อเป็นหนอนคอยบ่อนไส้บ้างหากินบนน้ำตาประชาไทยบ้างฝักใฝ่ผู้นำชั่วน่ากลัวเกรง ผู้นำชั่วชื่ออะไรคะ ผู้นำชั่วชื่ออะไรคะ ผู้นำปัจจุบันผู้นำชั่วชื่ออะไรคะ ผู้นำปัจจุบันผู้นำชั่วชื่ออะไรคะ บทสุดท้ายนะคะพี่น้องฟังดีๆนะคะดิฉันจะให้ท่านเป็นคนกล่าวกลอนชิ้นนี้แทนดิฉันกลอนบทนี้ขึ้นต้นอย่างนี้ค่ะบทสุดท้าย ฟังดีๆนะคะ ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วงแต่วันซวงศึกใกล้ ไล่ข่มเหงได้ข่าวว่าเขมรมาแล้วนะคะ ต้องระวังนะคะทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วงแต่วันซวงศึกใกล้ไล่ข่มเหงถ้าคนไทยหันมา ถ้าคนไทยหันมา จะร้องเพลง โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้ตัวแทนอาจารย์มหาวิทยาลัยและสถาบันศึกษาเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยและน้องๆจากนิด้าด้วยครับ
กราบขอบพระคุณมากค่ะน้องๆจากนิด้านะคะ
ขอบคุณครับพี่ปองครับ
มายืนแสดงพลัง
50ไหวไหมครับ
ไหวค่ะ
ไหวครับไหวอยู่
ขอบคุณน้องๆค่ะน้องๆนิด้าค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับน้องๆนิด้าทุกคนเลยนะครับ
นิด้าแสดงพลังนะคะเดินมาแสดงพลังกับเราทุกวันเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ เมื่อสัก ครู่
Wisdom of Change ขอบคุณค่ะ
ตอนนั่งพักพี่ปองก็ไปทำการบ้านมาไปหาสินค้าเครือชินวัตรมาได้หนึ่งตัวอย่างนะครับคืออะไรฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะเดี๋ยวจะ บอกว่า
ครับ
เราควรจะต้องมีการ social sanction คว่ำบาตรทางสังคม
ครับ
และจะทำยังไงเนาะก็บอกไปแล้วว่า SC Asset ก็บอกไปแล้วว่าบางกอกบริวาทก็บอกไปแล้วว่าใบเตย
ฮะ อิมพีเรียลลาดพร้าว
อิมพีเรียลลาดพร้าวแต่ทีนี้เนี่ยใกล้ตัวที่สุดเลย
ครับ
เล็บ เล็บ
ทำไมฮะเล็บ
เล็บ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 
ครับ
เดี๋ยวนี้เราชอบทาเล็บไง
ใช่
เราชอบทาเล็บใครๆก็ชอบทาเล็บแล้วเดี๋ยวนี้เราชอบไปร้านเล็บ ถูกไหมคะ
ครับ
ร้านเล็บร้านนี้ดูภาพตึง
ไหนฮะ
ดูภาพ ชื่อร้านว่า
Sister Nail
The Sisters Nail แปลว่าเล็บของสองสีพี่น้อง
ครับ ครับ
ร้านนี้เป็นร้านเล็บเป็นร้านทาเล็บของ พินทองทา
ครับกับ
กับแพรทองทาน
อิงกับเอม
อิงกับเอมแต่โอ๊กชอบไปทาทุกวัน
อยู่ที่ไหนฮะ โอ๊คไปทาเล็บเท้า
<laughs> อยู่ที่ชั้น 2สยามพารากอน
ครับ ครับ พรุ่งนี้เอาเลยไหมฮะ
ชั้น2 สยามพารากอนไม่ทาเล็บร้านนี้อีกต่อไป
ครับ ครับ
ให้ทาเล็บสวยตะการตาที่สุดใน 3โลกแค่ไหนไม่ทาเล็บร้านนี้อีกต่อไป
ครับ หรือว่าให้เข้าไปทาพอทาเสร็จเป่านกหวีดแล้วหนีออกไปจากร้านเลย
<laughs> โดนจับ
ไม่ต้องจ่ายตังค์ครับ
<laughs> โดนจับแต่ว่าผ่านร้านนี้ก็เป่านกหวีดได้นะคะโอ้แต่ล่าสุดเขาบอกงี้
ครับ